อ่ามาดูกันต่อครับ วิธีการตั้ง mark ครับผมคราวนี้นี่ อันนี้ mark ตัวล่างตรงนะครับ ตัวล่างตรงแต่ตัวบนไม่ตรงเห็นไหมครับ ตัวบนไม่ตรงวิธีตั้งง่ายๆครับ คือกด อย่าเพิ่งใส่สลักนะครับ กดลงไปก่อน เนี่ยครับ กดลงไป กดลงไปแล้วก็มามาขยับเฟืองตัวล่างครับ หนึ่งฟัน สองฟัน
อืมไป
นี่ครับ <coughs> อ่ะโอเค ต่อไปทากาวครับผม ทากาวให้เสมอครับไม่ต้องทาเยอะครับผม นี่บางๆพอครับ เสร็จแล้วให้เนี่ยประกบ ปิดฝาครับ ปิดฝาครับ ก่อนขันอ่างแน่นครับให้เช็คด้วยนะครับซีลสองฝั่งว่าเข้าลงล็อกหรือยังครับแล้วก็ให้ล็อกก้น น็อตอ่างเลยครับ ถ้าเข้าแน่นแล้วสองฝั่ง นี่ก็ ขั้นตอนต่อไปครับปิดฝาครอบวาล์วครับผม นี่ครับเช็คแล้ววาล์วโอเคปกติได้ครับแล้วก็ปิดฝาครอบวาล์วได้ครับ
มันมัน
นี่ครับ
มันคือ แต่มันยังอยู่แต่ตัว
ไม่มีอะไรมากครับเครื่องตัดหญ้า หลักการทำงานก็เหมือนกันกับพวกมอไซค์เวฟรถยนต์ประมาณนี้ครับ เหมือนเหมือนกันครับ อันนี้เอามาแบ่งปันกันดูครับเผื่อได้ประสบการณ์ไป ซ่อมใช้เองที่บ้านกัน นี่ครับย้ำล็อกให้แน่นอืม อืม โอเค
ตัวเรื่อง
ขั้นตอนต่อไปครับผม ชุดข้างครับ ชุดคัด เนี่ยครับประกอบชุดคัดก่อน มีแหวนรองข้างล่างครับ สองตัว
แก้มตำกัน
นี่ครับ อันนี้ก็
พี่ชายกำลังบวช
อันนี้เช็คคัดด้วยครับนี่คัดอันถือว่าอันนี้ยังเหลือเยอะอยู่ครับยังพอใช้ได้ถ้าถึงตรงอลูมิเนียมถือว่าคัดหมดครับต้องเปลี่ยนแต่ตัวนี้ก็ยังดีอยู่
โกนหัวแล้ว
คิดว่า
นี่มานี่มานี่มา
ลูกบล็อก สิบสี่ลูกบล็อกสิบสี่หน่อยเร็ว
ผมบ่ายอยู่
อ่าบล็อกสิบสี่มาแล้ว
เดี๋ยวผมเลยมีนาทีครับ
โอเค ขั้นตอนต่อไป คาบูคาบิวคาบิว กินข้าวบิวไปใช่ปะ เห็นปะไปกินข้าวบิวอ่ะ ฟังนี่พอ นี่เห็นแล้ว นี่คอลีด ตัวนี้ก็เป็นโอลิงครับผมทากาวหน่อย กันรั่วครับ
แต่มันสี่สิบเอาอีกแล้ว
เดี๋ยวอืมอืม อืมอืม หน้าแดงแรงไม่ออก
เออ เลขหกอัน
ต่อไปครับผม
บอกพอแล้วพอแล้ว
ฝาปิด
เราดู
นี่คาบิว
ดูก็เลย
นี่ปะเก็น
โอ้โห
กันรั่วหน่อย อันนี้ใส่เข้าไป ปาบ เสร็จแล้วก็ นี่ครับฝากรองอากาศ นี่มันจะมีโชคอยู่ข้างในครับเวลาปิดเปิดสตาร์ทไม่ติดนี่นะครับโชค
แซงนั่นแซงนั่นแบบ
โอเค แล้วก็ประกบเข้าไปเลยครับ
คือเก้าสิบเก้าสิบ
นี่ครับ
เป็นใจแล้ว
น็อตล็อกครับผม นี่ก็
เป็นจริงดิ
เป็นที่มา
นี่นี่มาเลยนี่ถ้าไม่มา
เออพิจารณาบอกว่า
โอเค
ไม่มาก็ไม่ใช่มาก็เลยบอก มันจะบอก ตัวมัน
อืม ปิดฝาครับขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็มาขันข้างล่างครับ ข้างล่างต้องใช้น็อตยาว อันนี้สายใหม่ครับทำการเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับผมสายเก่าสภาพใช้ไม่ได้ครับ อันนี้ก็วัดระยะให้ได้พอดีครับแล้วก็ตัดเลยครับ ปาบแล้วก็ ทำการเสียบ ให้แน่นครับ แล้วก็ไหลกลับอันนี้สายไหลกลับ สายกลับก็เหมือนกันครับวัดให้ได้ขนาดแล้วก็ตัดเลยครับ แล้วก็เสียบท่อน้ำมัน เรียบร้อย ใส่ท่อหายใจครับ นี่ท่อหายใจเบิกใหม่มาแล้ว ให้เสียบเข้าหลังกรองอากาศ นี่ตรงนี้ครับ โอเค อ่าทำการปั๊มน้ำมันครับ นี่ครับน้ำมันไหลนะครับ เดี๋ยวขอลองไฟหัวเทียนหน่อยนะครับว่า ไฟมาหรือเปล่า อ่า อ่าโอเคไฟมา เตรียมพร้อมสตาร์ทครับผม เดี๋ยว อ่า ตอนนี้ได้ประกอบการประกอบคาบูเข้าตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูกันว่า มันจะเป็นไง อ้าว โอเคครับ นิ่งเลยครับเห็นไหม